สวัสดีครับ มื้อนี้พาเบิ่งคนดำขายก๋วยเตี๋ยวอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลังจากที่ขายของเข้ามาแล้วนะครับเนาะ พอดีเพิ่นได้ออเดอร์ครับ หลายถุงเติบอยู่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ นี่นะครับเนาะ อ่ะ คนดำสวัสดีพี่น้องครับ ผู้ดำๆ นะครับ อยู่นี่ละ ไก่ที่ตุ๋นไว้นะครับเนาะ ส่วนหนึ่งครับผม ได้ออเดอร์จักอย่างแน่มื้อนี้
อย่างละห้าถุง
อย่างละห้าถุง
มีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ บะหมี่
เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่อย่างละห้า
พิเศษหมดเลย
โอ้ ได้พิเศษพี่น้อง โชคดีไปมื้อนี้ครับ มีคนมาเหมาให้ครับ หลายถุงเติบ รวมแล้วจักถุงก่อน
ห้าถุง
รวมแล้วห้าถุง <laughs> รวมแล้ว 15 ถุงครับ ก่อนเที่ยงนะครับเนาะ
ก่อน 10 โมง
ครับ ด้านหน้าครับ โดนแสงอาจจะไม่ค่อยชัด สิมีแคบหมูครับผม แคบหมู มีเกี๊ยวให้นะครับเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม มีไก่ฉีกครับ พอดีว่างๆ ครับ เข้ามาบ้านแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดงานนะครับเนาะ ได้จักถุงล่ะ
เริ่มปรุงเฮ็ดแหม
โอ้ย อย่าทันกินเด้อแนวเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว
แป๊บเดียวเขาว่าครับ
แวะมาได้ แวะมาได้
เอาชวนพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวดู เอาบอกเพิ่นอยู่ไส อยู่ไส
เพชรเกษม 48 แยก 37
มาเลยครับพี่น้องครับ
เนี่ย มาตรงในซอยเพชรเกษม 48
เข้าวัดจันทร์
แม่น
เข้ามาในซอยวัดจันทร์ครับ อยู่แยก 37 ครับ เพชรเกษม 48 แยก 37 ครับ มาก็เห็นรถครับ อยู่ปากทางเลยครับ นี่ติดถนนครับ นี่ถนน รถใหญ่เลยครับนี่ ฝั่งตรงข้ามมันสิมีร้านส้มตำนำครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ซอยพุ้นสิเป็นซอย 18 ครับนี่ ถ้าแยกเข้ามานี่สิเข้าแยก 37 นะครับเนาะ เป็นศาลเจ้าอยู่ข้างในนี่แหละครับ อยู่นี่นี่ครับ หัวมุมเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ อันนี้นะครับ ผมเข้ามาแล้วครับเนี่ย ขายไก่เข้ามากะ มาซอยส่งก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นสั่งกะจะได้ไปส่งครับ ตอนเช้ากะไปขายไก่ครับผม เข้ามากะมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าคันมาสิบ่ค่อยพ้อผมดอก ผมสิอยู่ในบ้านครับ กะสิพ้อสองคนเพิ่นขายอยู่นี่แหละ งงแงกอยู่นี่ ผู้หนึ่งอยู่ครับพุ่น ล้างถ้วยอยู่ครับ <laughs> คนเพิ่นก็สิหลายช่วงเที่ยงครับผม ประมาณเที่ยงนะครับเนาะ เที่ยง 5 โมงกว่า ตอนนี้เวลา 10 โมงครับ เจ้านี่เพิ่นเอาจักโมงก่อน เพิ่นเอา 10 โมงครึ่งครับ ต้องเฮ็ดให้เพิ่นตามเวลานะครับเนาะ น้ำซุปพี่น้อง เหลือหลายอยู่พุ่นน่ะ ร้านก็สิเลิกประมาณบ่าย 3 โมงเนาะ บ่าย 3 โมงครึ่งประมาณนั้นครับ
แล้วแต่ของ
คันเบิดก็เลิกครับ แต่ว่าคันมา4 โมงแลงกะส่วนมากจะปิดร้านแล้วครับ
มาก็เดินเลย
พามาซ้อมเมืองเขาขายก๋วยเตี๋ยวครับมาเบิ่งพี่น้องครับนี่
อยากมาเบิ้งกะว่าแน่โถ
เบิ่งไงครับ เอา
ได้ไกลเลย
พูดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็เล่งอยู่หันละแก๊สนะ
สี่แหละ
เข้าไป
เอ้าไม่ได้หาถุงเอง
เอาหา15ถุงทั้งเบิด
พิเศษพิเศษ
พิเศษเบิดว่าเด้อ15ถุงเป็นเงินจักบาท150
ได้ละสิ
ถุง
ถุงละ 35
ถุง ถุงละ35 15ถุง150พอดี
คิดว่าออกอ่ะ
เอา คิดแหมแม่ค้าจังไหนก็คิดเลขบ่ได้
350
เด้อแม่นบ่ล่ะ สิจัดเป็นชุดเป็นชุดให้ครับมันก็สิมีผักให้นะครับเนาะ เสียเอาผักมาเบิ่งกันนะยกมาเบิ่งกันนะ ยกมาเบิ่งเลยนี่ครับ ผักสิเตรียมให้เป็นชุดเป็นชุดเลยครับเนี่ย แยกให้เรียบร้อยครับคันสั่งเป็นชุดนะครับเนาะ แต่เพิ่นอยู่แบบใกล้เคียงก็สิไปส่งได้ครับ ในรัศมี2 โลครับประมาณโล2 โลไปส่งครับเราแวกใกล้เคียงนะครับเนาะ อ้าวเริ่มครับ เส้นใหญ่ครับเพิ่นสั่งเส้นละหาละหาครับเนี่ย นี่ครับเบอร์โทรติดต่อครับมาบ่ถือก นี่ครับ เบอร์โทรติดต่อครับผมไลน์กับอันเดียวกันครับผม มีน้ำปั้นพร้อมครับอยู่นี่เนี่ยแวะเข้ามาได้ครับ โอ้เห็นงานสาเทพี่น้องแมวเอ้ย ถุงหนึ่งประมาณนั่นแหละครับนะ เบิ่งใกล้ๆดู นี่ครับ ไก่เต็มๆครับผมเอาไปจัดเร็วๆครับ มาพามาซ้อมเมืองคนดำ
ดำดีสีไม่ตก
เออมาโต๊ะอีเรียละดำเปื้ออยู่ อันนี้เอาก้อนในบ่เนี่ย เอา นะครับ ครับไก่ตุ๋นครับผม ก็สิมีไก่ฉีกอยู่ทั้งหมดครับไก่ฉีก สิมีข้อครับข้อเล็กมี ปีกบนนะครับเนาะแล้วก็เป็นขาไก่ครับนี่ตุ๋นครับ ตุ๋นยาจีนครับผม โอ้ครับฟังผมครับร้านส้มตำขายดีครับคุณ พี่น้องมาซื้อเบิ่มๆนะครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับเด้อถ่ายคลิปมื้อนี้วันเสาร์ครับ พอดี สบจังหวะผมว่างๆกันเลยพามาเบิ่งคนดำครับ นี่นะครับ เริ่มงานตั้งแต่เช้าๆพุ่นแล้วครับตั้งแต่พี่น้องเห็นพุ่นละ ตั้งแต่ตี 3แล้วครับ อยู่กันจังซี่แหละครับผม ก็ต้องสู้ๆกันไปนะครับเนาะ งานอิสระแต่ก็ต้องเมื่อยแน่นะครับเนาะ ตื่นเช้าจักหน่อย เอา
มองเร็วดีเนาะ
เพิ่ง 10 โมงเขาสิมาจะโมงก่อน
จะเลย10 โมงครึ่ง
เดี๋ยวเลยเมาเอง ชุดนี้เพิ่นจะเมาเองครับ มันหย่อนเสียงตัวนี้ โอ้อาจจะเว้าบ่สุภาพจังหน่อยนะพี่น้องเด้อ แคบหมูนี่ขายถุงจักบาทนี่
10 บาทค่ะ
10 บาทพี่น้องแคบหมูอันนั้นเกี๊ยวนั่น5 บาทครับ
5 บาท 5 บาท
เอา ผักเติมมาใหม่แล้วครับผัก เฮ็ดให้เพิ่นก็ได้จบนะเฮ็ดให้เพิ่นก็ได้
รอลงมา
อืม อืม
ไม่เอาเส้นอะไร
รัดให้เพิ่นก่อนจังได้ก่อน
มี ธรรมดาหรือเอาพิเศษ มีข้อปะมี
อืม อ่ะไปแล้วพี่น้องครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพอกันมาคลิปหน้านะครับเนาะเดี๋ยวพามาเบิงใหม่ครับพามาเบิงคนขายก๋วยเตี๋ยวคนดำนะครับเนาะ เดี๋ยวรัดคิวมันก่อนไปสวัสดีพี่น้องกันแป๊บเดียว นี่ครับ โอ้ยเนาะ ผักบุ้งผักบุ้งเพิ่นมักผักบุ้งใส่ผักบุ้งให้เพิ่น ขอบคุณที่เขารับชมครับพี่น้องครับไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม